ดูลูกขับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหนกัน
อันนี้เราจะเราจะไปที่ พี ที ที มอ
นี่รถแห่
นี่นะครับ
ขึ้นรถแห่
กวินนั่งดี
<laughs> เอาไปที่โบกมือหน่อย
เลเบ
เอาบายเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วกะทิอยู่บนรถแล้วนะคะ อยู่รถแล้ว เรากำลังเคลื่อนตัวไป ไปปั๊ม เจ๊ไปขี่จักรยานโอ้เยี่ยมเลยเหรอลูก ดูทำอะไรลูกเห็นเจเจยกมือให้เลยเยี่ยม
เล่นเนี่ย
กวิน อันนี้คือยังไม่เสร็จดีนะคะ จะเปิดตัวหนึ่งตุลานี้ใครใกล้ก็มานะคะ โอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะขอดูหน้าหน่อยโอ้โห
เอาหมีวางไว้นี่เลยวางไว้ข้างๆเลย หมีวางไว้ข้าง
โอเค พี่กะทิอยู่ในหัวใจ ไหนลองเดินไปทางนี้สิลูก สกปรกหรือเปล่า ครับ ทำไมลูก ให้เจเจขับนะงั้นน่ะ
ๆดูหน่อยทีหน่อยดู
ป้าป้าป้า
ปลาไหนปลา
โอ้โอ้ป้าป้า
โอ้เดี๋ยวไว้มาดูปลามันยังไม่เสร็จดีลูก
โอ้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 มืดมาแล้วโอ้โอ้ กะทิขับเองไม่ได้เลยแม่กลัวตกสระ
เหยียบไม่ไป ก็มันยังไม่ได้เข้าเกียร์เลย ถอยหลังกันนี้
เดินมาดิลูกเดินมา
ช้า
โอ้โอ้ ใครทำ ใครเป็นคนทำยกมือขึ้นเลย ใครเป็นคนทำ คนไหนเป็นคนทำยกมือขึ้นเลย คนไหนเป็นคนทำมาช่วยแม่เก็บเลย เออหวานแล้วก็กินอย่างนี้เหรอลูก หืม
ยิ่งดูยิ่งเครียด
อืม คนไหน
ความจริงเนี่ยเครียดมากเลยอ่ะ
เนี่ยแม่เริ่มจะเครียดหนักกว่าอีก เละไปหมดเลย